อำนาจของกรรมใหญ่ยิ่งที่สุดในโลก ไม่มีอำนาจใดทำลายล้างได้ อย่างมากที่สุดทำอำนาจของกรรมดีให้สม่ำเสมอ ก็จะทำให้อำนาจของกรรมชั่วที่ได้ทำมาแล้วตามมาถึงได้ยาก เหมือนที่เราวิ่งหนีผู้ร้าย ถ้ามีกำลังแข็งแรง วิ่งเร็วกว่าผู้ร้าย ก็ยากที่ผู้ร้ายจะไล่ทัน ความแข็งแรงของการวิ่งหนีกรรมชั่ว ก็คือความเข้มแข็งสม่ำเสมอ ของการทำกรรมดีนั่นเอง กรรมนั้นน่าเชื่อถือนัก ในการให้ผลตรงตามเหตุ ไม่มีอคติด้วยอำนาจใดเลย คนก็ตาม สัตว์ก็ตาม เกิดด้วยอำนาจของกรรม กรรมนำให้เป็นคน กรรมนำให้เป็นสัตว์ ถ้ารักตัวเองก็อย่าทำกรรมไม่ดี จงทำแต่กรรมดี วิธีห้ามใจตัวเอง ไม่ให้ทำกรรมไม่ดีนั้น ก่อนที่จะเริ่มทำ ให้นึกถึงคนที่เรารัก แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำ แต่ก็ต้องไม่สบายใจ เพราะเรากำลังทำกรรมไม่ดี การคิดถึงพวกเขา ก่อนที่ทำกรรมไม่ดีนั้น จะช่วยให้ใจของเราเข้มแข็งขึ้น การพิจารณากรรม ให้กลัวกรรมไม่ดีอยู่เสมอ ก็เป็นอีกวิธีที่จะช่วยให้เรามีสติยั้งคิดได้เช่นเดียวกัน เราทุกคนมีโอกาสที่จะเลือกชีวิตข้างหน้า ภพภูมิหน้าได้ ด้วยการทำความดีให้มาก อย่าละโอกาสที่จะทำความดีเลย แบบนี้ถือเป็นการเลือกภพชาติข้างหน้าของตัวเอง การเลือกว่าจะทำกรรมดีนั้น คือการเลือกว่าเราจะเกิดมาเป็น หรือไม่เป็นอะไรในชาติหน้า อนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความเป็นทุกข์ ทนอยู่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลง อนัตตา ความไม่เป็นไปตามปรารถนา คือไตรลักษณ์ที่มีอยู่ในทุกสิ่ง ชาตินี้เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ไม่ได้หมายความว่า ชาติหน้าจะได้เกิดมาเป็นคนอีก เช่นกัน ชาตินี้เกิดมาเป็นสัตว์ ชาติหน้าอาจจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ได้ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละชีวิต ดังนั้นผู้ไม่ประมาทในการทำกรรม ย่อมพ้นจากภพชาติอันไม่ปรารถนาได้ หนึ่งในกรรมที่มนุษย์ได้ไปเกิดเป็นสัตว์ในชาติภพถัดไปคือ การมีจิตยึดติดในทรัพย์สมบัติของตน แบบนี้พอตายจากการเป็นคน ก็จะกลับไปเกิดในครอบครัวของตัวเอง แต่จะได้ไปเกิดเป็นสัตว์แทนไม่ใช่คน เคยมีผู้เล่าเรื่องพระพุทธรูปที่งดงามอยู่องค์หนึ่ง เจ้าของพระพุทธรูปนั้นสิ้นชีวิตไปในขณะที่จิตใจกำลังรัก และหวงแหนพระพุทธรูปองค์นั้นมาก หลังจากนั้นเมื่อมีคนมาขอดูพระพุทธรูป ปรากฏว่ามีงูใหญ่เลื้อยมาแผ่พังพานขู่ แสดงความหวงแหน เมื่อผู้มาดูพูดว่า เพียงมาขอชม ไม่ได้คิดจะนำไปเป็นของตน งูก็เลื้อยห่างออกไป ว่ากันว่าเจ้าของพระพุทธรูปนั้นกลับมาเกิดเป็นงู เพราะความผูกพันหวงแหนพระพุทธรูปนั่นเอง ความยึดมั่นผูกพัน เป็นกรรมทางใจ เป็นเหตุให้มนุษย์ต้องเกิดเป็นสัตว์ในอีกชาติหนึ่งได้ จึงไม่ควรประมาท เราควรพยายามทำกรรมทางใจ ให้พ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ให้เต็มความสามารถ ความยึดมั่นถือมั่น เป็นความไม่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ละ แต่เมื่อยังละความยึดทุกอย่างไม่ได้ ก็ควรยึดมั่นในการทำกรรมดี ว่าทำดีได้ดีจริง ยึดมั่นในผลของการทำความชั่ว ว่าทำชั่วได้ชั่วจริง กรรมของใคร ผลย่อมเป็นของคนคนนั้น ไม่เป็นของคนอื่น คนที่ทำกรรมดี ย่อมได้รับผลดี คนที่ทำกรรมไม่ดี ย่อมได้รับผลไม่ดี ผลของกรรมย่อมตรงกับกรรมที่เป็นเหตุแห่งผลนั้นเสมอ เช่น ความขี้โรคเกิดเพราะความเบียดเบียน ส่วนคนที่มีอายุยืน มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เป็นผลจากการทำกรรมที่ไม่เบียดเบียน คนที่เบิกบานแช่มชื่น มีผิวพรรณผ่องใสงดงาม ก็เพราะทำตัวให้อยู่ในศีล แต่คนที่ไม่อยู่ในศีล ผิวพรรณจะหมองคล้ำ หน้าตาไม่ผ่องใส คนที่เกิดในตระกูลสูง เพราะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมาก่อน คนที่เกิดมามีทรัพย์สมบัติร่ำรวย ก็เพราะชาติก่อนเคยบริจาคมามาก ความแตกต่างอย่างมากมายของแต่ละคน บางคนดีแสนดี บางคนเลวแสนเลว บางคนมีชีวิตจมอยู่ในความทุกข์ เพราะความขาดแคลน บางคนมีชีวิตที่แสนสุข ด้วยความพรั่งพร้อม เหล่านี้เพราะมีกรรมของตนเองเป็นเหตุทั้งสิ้น เมื่อกรรมดีและกรรมชั่ว ต่างก็ส่งผลชัดเจน แล้วทำไมยังมีคนทำดีไม่ได้ดี แต่คนทำชั่วกลับได้ดี สาเหตุก็เพราะมีกรรมเก่าที่ยังส่งผลอยู่ คือคนที่ทำดีแล้วไม่ได้ดี เพราะมีกรรมชั่ว ที่เคยทำไว้ในอดีตกำลังแสดงผล ขวางกั้นอยู่ คนที่ทำชั่ว แต่ได้ดีก็เช่นกัน เขายังได้รับผลของกรรมดีที่เคยทำไว้ กรรมชั่วจึงยังไม่ส่งผลได้ในทันที แต่เมื่อผลของกรรมที่มาขัดขวางไว้นั้นหมดไป ผลของกรรมดี กรรมชั่ว ที่ชาตินี้ได้ทำไว้ ต้องส่งผลอย่างแน่นอน สติ เป็นสิ่งที่ฉุดรั้ง ไม่ให้คนเราทำกรรมชั่ว และสนับสนุนให้เราทำกรรมดีได้ ถ้าสติอ่อน สติไม่ตั้งมั่น กิเลสจะชนะ ทำให้เราทำกรรมชั่วได้ แต่ถ้าเราฝึกสติอยู่เสมอ จนเกิดปัญญา เมื่อมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้น เราจะมีสติปัญญา ในการพิจารณาตัดสินใจ ไม่ทำกรรมชั่ว ทำแต่กรรมดี ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย ไม่มีสักคนที่จะหนีความตายพ้น พระท่านจึงสอนให้หัดตาย เสียก่อนถึงเวลาตายจริง ท่านสอนให้หัดตายไว้เสมอ อย่างน้อยก็ควรวันละ1ครั้ง ครั้งละ5นาที 10นาทีเป็นอย่างน้อย เด็ก ผู้ใหญ่ คนพาล หรือแม้กระทั่งบัณฑิต ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า จุดมุ่งหมายสำคัญของการหัดตายก็คือ เพื่อปล่อยใจจากสิ่งทั้งหลาย ก่อนที่จะถูกความตายบังคับให้ปล่อย กิเลส เครื่องเศร้าหมองใจ ตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก อุปทานความยึดมั่นถือมั่น หัดใจให้ปล่อย พร้อมกับหัดตาย พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า ผู้ละโลกนี้ไป ในขณะที่จิตเศร้าหมอง ทุคติเป็นอันหวังได้ กิเลสมาก จิตก็เศร้าหมองมาก กิเลสน้อย จิตก็เศร้าหมองน้อย จิตที่มีกิเลสเศร้าหมอง ภพภูมิที่ไปนั้นจึงเป็นทุคติแน่นอน มากน้อยหนักเบา ตามกิเลส ตามความเศร้าหมองของจิต เมื่อความตายมาถึง ไม่มีใครสามารถเอาสมบัติที่แสวงหาไว้ระหว่างที่มีชีวิตติดไปได้เลย ดังพุทธศาสนสุภาษิตว่า ทรัพย์สักนิดก็ติดตามคนตายไปไม่ได้ ต้องปล่อยให้ร่างนั้นผุพังเน่าเปื่อย คืนสู่สภาพเดิม เป็นดินน้ำลมไฟ ประจำโลกต่อไป สัตว์ทั้งปวงจะทอดทิ้งร่างไว้ในโลก สำหรับคนที่เกิดมา ชาตินี้ได้เสวยผลของกรรมที่ดี สำหรับคนที่เกิดมา ชาตินี้ได้เสวยผลของกรรมดีในอดีตชาติ เช่นได้เกิดในตระกูลที่สูง สมบูรณ์ บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีร่างกายแข็งแรง ไม่ถูกเบียดเบียนด้วยโรคภัยไข้เจ็บ อายุยืน หน้าตาผิวพรรณผ่องใสงดงาม หรือมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ถ้าอยากให้กรรมดีนั้น สืบต่อไปในอนาคต ทั้งชาติปัจจุบันและชาติหน้า ก็ต้องทำกรรมดีอย่างต่อเนื่อง คนที่เกิดมาดี มีสุขภาพสมบูรณ์ ชาตินี้ไม่ใช่ไม่มีอกุศลกรรมรออยู่ เพราะทุกคนได้ผ่านภพชาติมาแล้วนับไม่ถ้วน ทำทั้งกรรมดี กรรมชั่ว สลับซับซ้อนกันอยู่ การที่จะรอดพ้นจากอกุศลกรรมได้ ต้องทำบุญทำกุศล ทำคุณงามความดีให้มากที่สุด ความดีเท่านั้นจะช่วยให้พ้นจากกรรมชั่วได้ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้เล่าว่า ครั้งหนึ่ง พระในวัดของท่าน ตีเพื่อนพระด้วยกันจนหัวแตก ท่านชำระความด้วยการบอกพระที่เป็นเจ้าทุกข์ว่าเป็นฝ่ายผิด เพราะเป็นผู้ทำเขามาก่อน จนกลายเป็นที่สงสัย ท่านจึงอธิบายว่า พระองค์ที่ถูกตีหัวแตกในชาตินี้ ได้ตีพระอีกองค์มาก่อน ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง ถ้าไม่ถือโทษเอาความผิดในชาตินี้ ก็จะเป็นอันเลิกแล้วต่อกัน แล้วท่านก็ได้ถามความสมัครใจ ของพระที่ถูกตีหัวแตกว่า ต้องการอย่างไร พระองค์นั้นก็ยินดีที่จะยกโทษ ไม่เอาความ เป็นอันเลิกแล้วต่อกัน ไม่มีการจองเวรกันต่อไป สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสอนเรื่องนี้ว่า กรรมและการให้ผลของกรรมนั้น เมื่อทำกรรมใดแล้ว จะต้องได้รับผลตอบแทนแน่ แม้ข้ามภพข้ามชาติ ทำกรรมใดจะได้รับผลนั้น ไม่ช้าก็เร็วต้องได้รับ และจะไม่จบสิ้น ถ้าไม่มีการเลิกผูกเวร แต่ถ้าเลิกผูกเวร ก็จะจบสิ้นเพียงเท่านั้น การให้อภัยด้วยใจจริง ในความผิดของผู้อื่น ที่กระทำต่อเรา จึงเป็นความสำคัญ เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง